สวัสดีครับนักเรียน ในคลิปนี้นะครับ ครูจะ พานักเรียน มาวัด การทำงาน ค่า ของตัว เรือนลิ้นเร่ง ซึ่งเป็นเรือนลิ้นเร่งไฟฟ้านะครับ สำหรับเรือนลิ้นเร่งแบบค่าความต้านทานค่อยว่ากัน โดยปกติแล้วการวัดไอ้พวกนี้มันใช้เครื่องมือวิเคราะห์ครับนักเรียน เดี๋ยวจะได้เรียนในหน่วยต่อไปนะครับ ตัว Throttle Body นะครับ ถ้าเป็นของคันเร่งไฟฟ้าโดยส่วนมากนะครับ ในการตรวจเช็คตามคู่มือซ่อมนั้นนะครับ มันก็วัดได้แค่ความต้านทาน คู่มือซ่อมพวกนี้นะครับ นักเรียนก็ต้องไปหาตามรุ่นตามยี่ห้อ ตัวอย่างครูใช้ของ Toyota นะครับ ตัว Throttle Body นั้น อย่างมากก็ได้เอามาทำความสะอาด ถ้ามันติดขัด ถ้ามันฟ้องโค้ด และถ้าเป็นตัวความต้านทานของมอเตอร์นะครับ การวัดก็วัดที่ขั้ว M บวกกับ M ลบ ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิห้องเราก็ได้ครับนักเรียน ความต้านทานตามเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งร้อย โอห์ม ถ้าต่ำกว่าหรือสูงกว่าสรุปแล้วก็ต้องเปลี่ยนครับนักเรียน ตัว Throttle Body ถ้าเป็นตามพินตามขั้ว ถ้านักเรียนไล่วงจรไปแล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นวงจรของมันที่ครูอธิบายไปแล้ว ทีนี้การตรวจเช็คเนี่ย เราก็จะตรวจเช็คได้แค่คู่ M กับ M เท่านั้นคือ M บวกและ M ลบ โดยการวัดค่าความต้านทาน ส่วนค่า อี สอง เราก็จะวัดเข้าไปที่กล่องนะครับว่าต่อเนื่องกับกล่องไหม วี ที เอ วี ซี และ วี ที เอ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวตัว วี ซี เดี๋ยวครูจะวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเปิดสวิตช์ไฟมันต้องมีไฟมาเลี้ยงไหม ถ้าไม่มีไฟมาก็ต้องมาไล่วงจรภาค power supply ที่มันวิ่งออกจากกล่อง หรือกล่องอาจจะมีปัญหาตรงไฟ วี ซี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาวัดความต้านทานก่อนนะครับ เป็นความต้านทานระหว่าง M ลบกับ M บวก ถ้าชักปลั๊กออกมาหงายหน้าหาตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก มี หก พิน แต่เมื่อเสียบเข้าไป หนึ่ง จะอยู่ฝั่งนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้หงายปลั๊กมาหาตัวเอง อันนี้ของจริงนะครับนักเรียน วันนี้เห็นไหมฮะ ตัวของจริงอยู่ใต้เนี้ยมี หก เส้น ครูก็จะวัด M ลบกับ M บวก โดยตั้งโอห์มมิเตอร์นะครับ ให้อยู่วัดที่ความต้านทาน ครับ เราเปิดโอห์มมิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นโอห์มนะครับ ตอนนี้ค่าความต้านทานที่วัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า โอห์ม ตอนนี้ก็มันก็ตรวจเช็คได้ว่ามอเตอร์ เสียไม่เสียแค่นั้น แต่ว่าทำงานได้จริงไม่จริงมันต้องใช้เครื่องมือจับนะครับ ใช้เครื่องมือจับค่าดู ใน Data เดี๋ยวนักเรียนจะได้ดูกันแต่ตอนนี้เป็นการทดสอบได้แค่คำว่าเบื้องต้นนักเรียน คำว่าเบื้องต้นเบื้องต้นเนี่ยมัลติมิเตอร์มันทำได้แค่เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับ แต่ของจริงเนี่ยจะทำได้จริงอ่ะเครื่องมือวิเคราะห์มันจะบอกเลยว่า ค่าการทำงานเป็นยังไงตอนนี้เราก็วัดแค่ได้มอเตอร์ค่าความต้านทานเป็นไปตามกำหนดก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สองจุดหก นั่นก็อ่านค่าได้ว่า สองจุดหก โอห์มครับก็เป็นไปตามสเปคที่ ตามคู่มือซ่อมที่ตั้งไว้ระหว่าง ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งร้อย โอห์มมอเตอร์ก็มีโอกาสที่จะ ไม่เสีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ต้องทำการตรวจเช็คจากเครื่องมือวิเคราะห์ครับนักเรียนมันจะส่งสัญญาณออกกลับไป อันที่หนึ่งในการตรวจเบื้องต้นก็คือเป็นการตรวจ เขาเรียกว่าตรวจว่ามอเตอร์ความต้านทานมันผิดเพี้ยนจากที่กำหนดไหม โดยการวัดค่าโอห์มนะครับนักเรียน ตอนนี้ได้ อยู่ที่ สองจุดหก โอห์มเดี๋ยวเราจะมาวัดไฟ วี ซี กันครับนักเรียน ครับนักเรียน ทีนี้เราก็จะ มาวัดนะครับก็คือตัว ไฟ ห้า โวลต์ที่วิ่งเข้าตัวคันเร่งนะครับ อันนี้เป็นตัวคันเร่งไฟฟ้าซึ่งมันใช้มอเตอร์ในการไดคู่มอเตอร์เนี่ยเราก็สามารถวัดได้แล้วนะครับว่าตัวความต้านทานมันต้องอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งร้อย โอห์มตัวต่อไปเป็นการตรวจเช็คว่า ไฟนะครับเขาเรียกว่าไฟ ห้า โวลต์หรือไฟ วี ซี เนี่ยมันเข้าที่ตัวมอเตอร์ไหมเมื่อเปิดสวิตช์ ไฟตัวนี้ต้องมาจากกล่องกล่องมันจะจ่ายออกมานะครับมันสามารถตรวจสอบได้ว่าไฟเข้ากล่องไม่เข้ากล่อง พินนี้นะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก พินที่ห้านะครับเป็นฟิว วี ซี เราจะจิ้ม วี ซี กับ อี สอง คู่นี้นะครับเมื่อเราจิ้มปั๊บเปิดสวิตช์ต้องได้ ห้า โวลต์ถ้าไม่ได้ ห้า โวลต์ก็แสดงว่า หนึ่ง สายอาจจะขาดหายระหว่างกาวและก็ตัว วี ซี นะครับ วี ซี ตรงนี้ต้องมา ห้า โวลต์นะครับ อ่ะดูนะครับนักเรียน พอมา ห้า โวลต์แล้วจะเป็นเช่นไรถ้าไม่มาต้องไปไล่ดูว่าสายขาดหายไหมหรือกล่องส่งไฟมาไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวครูก็จะต่อเข้าไปข้างหลังมันเลยนะครับปั๊บ อันนี้ครูต่อเข้าไปใช้โพบจับในรถนะครับนักเรียนในรถอันนี้ครูใช้โพบแหลมจิ้มเข้าไปหลังปลั๊ก เพื่อที่จะทดสอบไฟ ห้า โวลต์นะครับ อ่ะนะครูก็เปิดมิเตอร์นะครับ เอฟอืม อืมตั้งเป็น ดี ซี แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวครูเปิดสวิตช์ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจนะครับอืม อ่ะไฟสวิตช์กุญแจทำงานเห็นไหมฮะ เคสนี้นะครับ พินนี้ต้องมีไฟ มาประมาณ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า หรือ ห้า โวลต์นะครับนี่ถือว่าปกติ สี่จุดเก้า หรือ ห้า โวลต์แต่อย่าเกิน ห้า นะครับเกิน ห้า ไม่ได้นะครับเกิน ห้า ต้องมีการผิดปกติ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ก็ถือว่าปกติของมัน เพราะฉะนั้นพินของขั้ว ที่เรียกว่าไฟ วี ซี เลี้ยงกล่องมันจะจ่ายมาครับนักเรียน จ่ายไฟ วี ซี มาเส้นนี้นะครับตัว วี ซี เนี่ยเราเทียบกับ E โดยใช้โวลต์มิเตอร์จับ เปิดสวิตช์ปุ๊บต้องมีไฟ ห้า โวลต์มานะครับโอเคนะครับ ก็เป็นไปตามข้อแม้หากไม่ใช่เป็นเช่นนี้นักเรียนก็ต้องไปไล่ดูแล้วแหละว่าทำไมไฟไม่จ่ายมาก็ต้องไปหาที่กล่อง อี ซี ยู นะครับตัวนี้เป็นชุดฝึกยุ่งเหยิงนิดนึงกล่อง อี ซี ยู เป็นคนจ่ายมาให้นะครับข้อแม้นี้ต้องเป็นไปตามข้อแม้นั่นก็คือจับ อี สอง กับ วี ซี ต้องมีไฟมา ห้า โวลต์ปิดสวิตช์ครับตัด นะครับ เปิดสวิตช์ครับ มานะครับ โอเคครับ